ไม่เอาน้ำเลยน้ำลดแล้ว
สาวบิ๊กไบค์นะครับ มาจากสกลนครครับขี่บิ๊กไบค์มา หาลุงพลโดยเฉพาะเลย
แกอาหารให้ไก่นะ
เอาว่างอยู่บ่
ยอด
น้ำมักรถเจอแล้วเหรอ
อาหารให้ไก่
โคกเพ้อนั่นน่ะโคกจำว่ะ
บอบอบอ
ตัวยง
แฟนคลับลุงพลครับ
เออมัน ถ่ายป้ายไปเลยมัน
ไก่นะ
สาวสกล
อ๋อป้ายเหรอ
มักบิ๊กไบค์
ทะเบียนสวย
นี่ครับบิ๊กไบค์
กอไก่ด้วยอ่ะกอไก่กกอก
5748
แม่น
5
ลุงพลมาลองขึ้นเนี่ยค่ะ
<laughs> เอ้ยลุงพลขี่บิ๊กไบค์
ก็ดีป่ะ
ลุงพลก็กำลังยุ่งทำศาลาอยู่
มา
ลุงพลมาลองซิ่งดู ลุงพลลองซิ่งหน่อยครับ ซิ่งให้ FC ดูหน่อย
เรียก biker โอ้ biker สาวมาจากสกลนครครับ
ลุงพลขึ้นแล้ว
อย่าเผา
โอ้โห เสียงกระหึ่มเลยครับ
ใครจะสอนท้าย
เอาใจ ถอน ไปแล้วไปแล้วเอาไปแล้ว
ยอด กลับเป็นหรือเปล่าเนาะลุงพล กี่ซีซีนะ biker กี่ซีซี โอ้650ซีซี ยอดเลย CBR 650ซีซี
มาแล้วเตรียมตัวมาแล้วเสียงเบิ้ลๆมาแล้ว
มาแล้ว โอ้นี่ทำอะไรนี่
มือแรงเชียวจีโอ
นี่ทำอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมต้องหมอบด้วย
โอ้เสือเรื่องนะ
ช้าๆลุงวนช้าๆช้าๆ
ให้ลุงพลลองเบิ่งก่อนค่ะเพราะว่า
เออ
ยอดเลยครับยอดเลยโอ้ย CBR 650
650 ซีซีครับ
เยี่ยม
CBR Honda
มาถ่ายรูปกับครูกับเพิ่นบอส
มาแม่เจ้าของรถมาถ่ายรูปครับ
ทางรถเจ้าเนี่ย มาถ่ายรูปครูน้ำ
มักบอลุงพล
มาโทรศัพท์มา เอาถ่ายกับ biker หน่อย
อ้าว
นี่ biker สาวจากสกลนครครับ
ไบเกอร์สาวมาจากสกล
400หรือ 500นี่
เอา
650
650
650
โอ้เอามาได้จังไหนเจ้าเอามาได้ที่ไหน
ขับมาลงเขามาเลยค่ะมาทางเตางอย
แฟนพัน
ครับ
กดไลค์หน่อย
love love นะครับ love love
โอ้โห biker สาวมาจากสกลนครครับ ครับ ยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ แฟนพันธุ์แท้จริงๆครับ FC ครับครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ครับผม โอ้ยสุดยอดครับเจอกันใหม่
650
ให้กำลังใจนะค่ะได้เบิ่งแต่แน่ข่าวค่ะ
ออกคลิปน้ำกันเด้อ
มีความรู้สึกยังไงครับ
ค่ะ
เอาเนาะ
ได้มาหา
ดีใจปะ
ค่ะดีใจค่ะได้มาให้กำลังใจเพิ่นค่ะ
ลุงพล ครับ
บ่ได้มีหลาย ค่ะขอบคุณค่ะ
มันจะพูดคุยนะครับ
ไม่บอกชื่อเลยเนาะ
จะได้หู้
แก้วค่ะแก้วค่ะ
แก้วเขาบอกถึงจะเล่นนี่เนาะ
แก้วจ๋า
ค่ะค่ะ
ทำงานเป็นอย่างครับเป็นอาชีพ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะเป็นแม่บ้านอยู่บ้านค่ะ
โอ้โห
ค่ะเป็นแม่บ้านอยู่บ้านค่ะ
ครับผมแต่ชอบบิ๊กไบค์เนาะ
ค่ะ
แสนกว่าครับ 650 ซีซี
อ้าวยายถอนยายถอนขึ้นสอน
เดี๋ยว
ยายถอน
โอ้ มาจำลองจะลองสอนท้าย
เอ้ยยายจำลองคุณวิทย์จะได้ถอนได้ยังไงเนี่ย ยายจำลองครับอ้าว
พ่อแม่เจ้าอยู่ข้างหลังเรา
บ่ได้นุ่งสิ้นเลยเนาะ
เจ้าครับนั่นแหละ
นึกว่าสินุ่ง
อ้าว ยายสอนซ้อนท้ายครับยายสอนซ้อนท้ายครับงานนี้
ใจเย็นใจเย็นอ่ะ
โอ้ยตำรวจจะมาจับมาใส่หมวกกันน็อกถึง
โอ้ยไปใกล้ๆนี่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ป้าจำลอง ป้าจำลองทำไงป้าจำลองจะขึ้นแล้วไปแล้ว
โอ้โห ยายจำลองขึ้นแล้วครับวันนี้
สับไอ้สับดอง
ป้าจำลองไปแล้ว
ก็ตายหามลืมคน ตายลั่นได้แบบนี้
มาจากไหนครับคุณยาย ครับสวัสดีครับ มาจากมุกดาหารเนาะมาเยี่ยมลุงพลครับเชิญเลยครับ
อยู่ป่ะจ๊ะนี่
อยู่ครับอยู่
โอ้ยลืมกดกล้องหา
<laughs>
โอ้ยลืมไปได้ครับ
เอาไปฮอดใดแล้วบาดนี่ วันนี้ ยายจำลอง ไปกับ น้องไบเกอร์นะครับ น้องเอาไบเกอร์มาจาก เอา มอเตอร์ไซค์ CBR 650 cc นะครับมาจากสกลนคร หายไปเลยนะครับ ยูทูบเบอร์ก็รอตั้งตารอแล้วครับตอนนี้
เป้าหมายจะไป ใส่ปุ๋ยมัน เดี๋ยว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าถอนด้วยนะครับ
โอ้ยยูทูบเบอร์ประเภทซอยไหนเอาไว้ดิ
เอา
ลงทาง นั่นครับ
แม่เขาเอาไปเลยเหรอ
เขาไปปล่อยแล้วไปอยู่ท่าแล้วเขาปล่อยแล้วย่างมา
มุกตลก มุกตลก ลุงพลครับ
น้ำมันเบิร์ดบ่
เสียงมาก่อน
เอานึกว่ายายถอนนึกว่าป้าถอนจะไปขึ้นด้วย
โอ้ยลืมกดบางหันถ่ายจากดิบดี
หากระตุนติดจะลงอ่ะ